สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม JASP นะครับ เพื่อวิเคราะห์เกรด R&R แบบ Attribute บ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย จะเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อน อาจารย์ชอบเก็บไฟล์ไว้ใน Excel อะครับ เพราะว่ามันจัดการได้สะดวกดี เกรด R&R แบบ Attribute นะครับ ก็เราต้องมีเขาเรียกว่าชิ้นงานให้พนักงานตรวจดูว่าเขาตรวจได้ ตัดสินใจได้ซ้ำกันไหม แล้วก็พนักงานคนอื่นตรวจเขาตัดสินใจได้เหมือนกับตัวเองและเหมือนกับคนอื่นไหมนะครับ แล้วที่สำคัญคือเหมือนกับ ลักษณะของชิ้นงานที่ควรจะเป็นไหม นั่นคือคอนเซปต์ของการตรวจงานแบบ Attribute กรณีนี้โครงสร้างของ Data ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะถามหาว่าชิ้นงานน่ะมันเก็บไว้ที่คอลัมน์ไหน แล้วก็ตั้งชื่อว่าคอลัมน์ part แล้วลักษณะของชิ้นงานเนี่ยมันเป็น good หรือ no good กันแน่ เขาเรียกว่า reference ที่เรา judgment ไว้ก็อยู่อีกคอลัมน์หนึ่ง Operator ในกรณีนี้เรามี Operator 3 คนคือ A B C ก็จัดไว้อีก1คอลัมน์หนึ่ง แล้วก็ Operator A ตรวจงาน2ครั้งในชิ้นเดียวกันนะอย่างตัวอย่างนี้ชิ้นงานชิ้นที่ 1 Operator A ตรวจครั้งแรกบอกว่า good ครั้งที่ 2 บอกว่า no good ชิ้นงานชิ้นที่ 1 เหมือนกัน Operator B ตรวจครั้งแรกบอกว่า good ครั้งที่ 2 บอกว่า good ตามนี้ ชิ้นงานชิ้นที่ 1 เหมือนกัน Operator C ตรวจครั้งแรกบอกว่า good ครั้งที่ 2 บอกว่า good เงี้ยก็จะลงตามนี้นะครับ โครงสร้างของข้อมูลที่ทางโปรแกรมต้องการ เอาละเรามา analyze เลย มาที่ Quality Tool คลิกตรงนี้นะครับ มาที่ Attribute Agreement Analysis คลิกปุ๊บเข้าไป เขาก็จะถามว่าแล้ว result เนี่ยแปลว่าการตัดสินใจแบบ attribute เราเก็บไว้แบบไหน อันนี้เราเก็บการตัดสินใจครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เป็นแนวเขาเรียกแนวแถว เอ้ยใช่แนวแถวแนว row เนาะเราก็บอกว่า across the row นะตามโครงสร้างการเก็บข้อมูลเรา แล้วโปรแกรมก็ถามว่าเราอยู่แถวไหนบ้างล่ะ เราก็เลือกมานี่ 1 แล้วก็2โอเคเขาจะรู้ละครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 อยู่ตรงนี้ จากนั้น คอลัมน์ไหนล่ะครับที่เก็บ ข้อมูลของ operator ไว้ว่าเป็น operator คนไหน เราบอกคอลัมน์ operator นะเราก็คลิกเข้ามา แล้ว part อยู่คอลัมน์ไหน part ก็อยู่คอลัมน์นี้นะ ก็คลิกเข้ามา standard คือ judgment ว่ายังไงที่เป็น reference ก็อยู่คอลัมน์นี้ จากนั้นเขาก็จะ analyze มาละเห็นไหมฮะ เขาก็จะมี อ้าว แต่ละ appraisal แปลว่าผู้ตรวจ ABC ตรวจตรงกันเองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้ สังเกตว่า operator C เนี่ยตรวจตรงกันเองทุกครั้งเลย แปลว่าครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2เขาตรวจตรงเขาตัดสินใจ ตรงกันทั้ง 2 ครั้ง ก็จะได้100คะแนนเพราะคำนวณจากมี100ตัว แล้วตรวจตรงกันเองกี่ตัว ก็ตรวจตรงกันเองทั้งหมด operator B C ก็ลดหลั่นกันลงไปตามนี้นะ อันนี้ก็คือ ระหว่างโอเปอเรเตอร์ทั้งหมด 3 คนเนี่ยตรวจตรงกันเองสอดคล้องต้องกันกันเอง ตรงกันทั้ง 3 คนเนี่ยมีกี่ตัว ก็คือ 11 ตัวจาก 20 ตัว ก็ประมาณ 55%นะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า each appraisal versus standard แปลว่าแต่ละคนตรวจตรงกันกับค่ามาตรฐานหรือค่า reference หรือค่า standard ที่เรากำหนดหรือเปล่ากี่ตัว อย่าง A เนี่ยตรง 12 ตัวจาก 20 ตัว อย่าง B ตรง 13 ตัวจาก 20 ตัว C ตรง 17 ตัวจาก 20 ตัว ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตามนี้ ตรงนี้ทั้งหมดทั้ง 3 คนตรวจตรงมาตรฐานสักกี่ตัว 3 คนตรวจตรงมาตรฐานเนี่ย 20 ตัว ตรวจตรงแค่ 10 ตัว ตรงนี้ก็จะเป็น 50%ไอ้ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นเหมือนกับ effectiveness ในตารางการให้คะแนน หรือการ judgment ที่เรามี Excel คล้ายๆของ AIAG ตรงนี้คือ effectiveness นั่นเองนะตรงนี้เขาก็จะเอากราฟมาพอตอย่างที่เราเคยเรียนรู้กันเนาะแค่นี้เองนะครับ คราวนี้บางคนอยากดู kappa kappa ก็คลิกตรงนี้kappa ต้องเลือกตรงนี้นะครับโทษทีถูกแล้วล่ะ kappa ต้องเลือกตรงนี้ เพราะว่า kappa มี 2 อัน เดี๋ยวแต่ละอันต่างกันยังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในตอนเรียนนะครับ แต่ว่าในโปรแกรมนี้ให้เลือก kappa ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเรามีการตัดสินใจแบบ go หรือ no go คือตัดสินใจได้ 2 อย่าง ไม่ได้ตัดสินใจแบบเป็นระดับขั้น เพราะฉะนั้นจะเลือก kappa ตัวนี้ครับ kappa ก็จะคำนวณมาให้แล้ว อาจจะไม่ตรงกับ AIAG ซะ 100% ในตารางที่เราใช้ เพราะว่าเขาไม่ใช่ในเคสนี้เขาไม่ได้ reference มาจาก AIAG manual แต่ก็เป็นตัวสถิติที่ใช้ได้ดีทีเดียว แต่การคำนวณแบบทั่วไปก็จะตรงกับที่ AIAG ใช้อยู่ ก็คือตรงตัวนี้นะครับ ตรง effectiveness ตรงนี้จะตรงกัน ที่ขาดไปคือ miss rate กับ false alarm เนาะที่เขาไม่มีแต่ก็ไม่ทำให้เราเรียกว่ามีอุปสรรคมากมายในการ judgment อยู่แล้วนะครับ เพราะภาพรวมเนี่ยก็ดูตรงนี้คือ all appraisal versus standard ก็หมายถึง effective rate มันกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ ระบบการวัดนี่คือ effectiveness แค่ 50%ยังใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ